รักษามีบุตรยากต้องใช้เงินเท่าไหร่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมอหน่อยจะมาตอบคำถามเอาใจคุณแม่ที่มีปัญหามีบุตรยาก แล้วก็กำลังวางแผนที่จะไปปรึกษา แล้วก็รักษาภาวะมีบุตรยากนะ มาดูกันว่าต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ในการไปรักษาแต่ละครั้งนะคะ อันดับแรกเลยครั้งแรกเนี่ยเราไปตรวจใช่ไหมคะ อาจจะมีค่าปรึกษา ค่าอัลตราซาวด์ค่าเก็บน้ำเชื้อตรวจ หรือว่าอาจจะต้องมีการเจาะเลือดตรวจนะ ซึ่งค่ารักษาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ามีการตรวจอะไรบ้าง โดยส่วนใหญ่จะประมาณ 2,000 ถึง 10,000 บาทในครั้งแรกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาดูว่าเราต้องมีการรักษายังไง ถ้าต้องมีการกระตุ้นไข่นะคะ อาจจะเป็นการทานยาหรือว่าเป็นการฉีดนะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมประมาณ 2,000 ถึง 10,000 บาทเช่นกัน หลังจากนั้นถ้าคุณแม่นะคะ ตัดสินใจทำ IUI ก็คือการฉีดน้ำเชื้อเข้าไปที่โพรงมดลูกเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการทำประมาณ 10,000 ถึง 30,000 บาทขึ้นอยู่กับสถานพยาบาลนะคะ ซึ่งโอกาสประสบความสำเร็จในการทำ IUI หรือว่าการฉีดน้ำเชื้อเข้าไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10-20% ต่อครั้งค่ะ ถ้าสมมติว่ายังไม่สำเร็จนะ อาจจะต้องพิจารณาการทำ IVF การทำ IVF ก็คือการเก็บไข่แล้วก็เอาสเปิร์มนะคะมาผสมกันที่ห้องแลบนะคะ แล้วก็หลังจากได้ตัวอ่อนก็จะเอาตัวอ่อนกลับเข้าไปฝังตัวที่มดลูกนะคะ ซึ่งกระบวนการทำ IVF เนี่ยโดยทั้งหมดนะคะก็จะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 120,000 บาทถึง 250,000 บาทนะคะในการทำแต่ละครั้งค่ะ ถ้ายังไม่สำเร็จนะคะ อาจจะต้องเป็นลักษณะของการทำ ICSI ค่ะ ซึ่งการทำ ICSI นะคะก็จะตอบโจทย์ของคนที่มีปัญหาเรื่องสเปิร์มนะหรือว่าต้องการความชัวร์ในการทำมากขึ้น ก็คือเอาตัวสเปิร์มเนี่ยฉีดเข้าไปในไข่เลยนะคะ เพื่อให้เพิ่มโอกาสในการปฏิสนธิสำเร็จมากขึ้นนะกระบวนการ ICSI ก็จะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนมากขึ้นดังนั้นค่าใช้จ่ายจะเยอะขึ้น ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทถึง 300,000 บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นค่ะ นี่ยังไม่รวมค่าฝากตัวอ่อนหรือว่าค่าฝากไข่นะ ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันค่ะ เห็นไหมคะว่าการมีลูกคนหนึ่งไม่ได้ใช้เงินน้อยๆเลยนะคะ หลังจากมีลูกเสร็จค่าใช้จ่ายอื่นๆก็ตามมาค่ะ แต่ยังไงการมีลูกก็เป็นความสุขหนึ่งนะคะ ที่หลาย ๆ ครอบครัวอยากจะประสบความสำเร็จนะ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะ เพราะว่าหมอหน่อยจะมีเทคนิคการบำรุงอีกมากมาย เพื่อให้คุณแม่ใช้จ่ายในการมีลูกลดลงค่ะ แล้วมาติดตามกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ